วันนี้เราก็เลยมาหาของกินของอร่อยในย่านท่าน้ำนนท์กัน อร่อยด้วย ตัวสังขยามันดูเป็นเหมือนพุดดิ้งอ่ะ ดูดิ นี่ขนาดกินมาสี่เจ้าก็คืออร่อย อร่อยแทบทุกเจ้าเลย รีวิวแบบรีวิวดีหมดเลยอะที่เนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เราก็เลยมาหาของกินของอร่อยในย่านท่าน้ำนนท์กัน เราได้ทำ research มาว่าย่านนนทบุรีเขามีของกินของอร่อยอยู่ตรงไหนบ้าง ที่เราเลือกตรงนี้เพราะว่าหนึ่งผมว่ามันเดินทางสะดวกไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าเรือก็เดินทางได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครมารถนะ มันจะมีเหมือนแบบลานให้เราจอดรถเป็นลานจอดรถเอกชน ซึ่งจะเสียค่าจอดรถประมาณ 30 บาทนะครับ แล้วก็ของกินที่นี่ก็คือค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆ มีทั้งร้านนั่ง แล้วก็มีเป็นแบบ streetfood ให้เราได้เดินกิน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกินกันดีกว่าไปะ ร้านแรกที่เราจะไปกินกันนะครับ ร้านหมูแดงหมูกรอบนายจิวนะ ตอนนี้เราถึงกันแล้วนะครับ คือถ้าเกิดเข้ามาตรงนี้จะเห็นเขาเขียนว่า TW Crispy Pork นะ ตอนนี้เราสั่งข้าวหมูแดงหมูกรอบราคาทั้งหมด70 บาท ก็มีหมูแดงประมาณสัก 5 ชิ้น แล้วก็มีหมูกรอบประมาณ 4 ชิ้น เดี๋ยวเรามาชิมดูว่า รสชาติเป็นยังไงนะ ผมขอชิมที่หมูกรอบก่อน หมูกรอบกรอบมาก กรอบเลย กรอบอร่อย เฮ้ยหมูกรอบเลย โอ้ หนังก็คือรู้แล้วว่ากรอบ ผมว่า มันอร่อยมากนะ เพราะว่ามันไม่ได้หวานมาก ตัวน้ำซอสไม่หวาน แล้วก็ตัวหมูกรอบคือกรอบ ตัวหมูแดงก็คือเนื้อค่อนข้างมีชิ้นหนา แล้วก็มีทั้งกุนเชียงแล้วก็ไข่ตัวไข่ยางมะตูม อันนี้ดี อันนี้แนะนำว่าใครมาให้มากิน นี่อร่อย อันนี้แค่ ร้านแรกที่เราไปทานกันนะครับ ก็จะเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบ TW Crispy Pork เนาะหรือว่าข้าวหมูแดงหมูกรอบนายจิวนะครับ ก็ 70 บาท มีทั้งหมูแดงหมูกรอบ แล้วก็กุนเชียงกับไข่ เดี๋ยวเราไปเดินในตลาดกันต่อนะ ไปดูของกินที่เป็นของหวานที่เขาบอกว่ามีหลายอย่างมาก แล้วก็มีคนรีวิวเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องไปลองทานดู ตอนนี้เราเดินเข้ามาในบริเวณตลาดนะครับ ของย่าน ท่าน้ำนะย่านเมืองนนท์นะครับก็คือเดินเข้ามาประมาณสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยว เลี้ยวขวาก็จะเป็นมุมที่เราจะซื้อของกินกันซึ่งตอนนี้ผมเห็นแล้วแหละร้านแรกที่ผมจะไป กินก็คือเจ๊พันหมูสเต๊ะนะครับ ครับผม
คิวใครจ๊ะ
เอา หมูสเต๊ะ10ไม้ครับผม 1ชุดแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
เอาบะจ่างใส่เผือกกวน
จ้ะ
1ลูก
บะจ่างใส่เผือกกวนหนึ่งลูก
ใช่ครับ
หมู10 ไม้
ใช่ครับ
จ้ะ เอาแตงกวามีหั่นป้ามีแบบหั่นกับไม่หั่นจ้ะ
เอาแบบหั่นครับผม
เอาแบบหั่นนะคะ จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม เดี๋ยวอันที่เรากินเป็นเจ๊พันหมูสเต๊ะนะครับก็คือเราอ่ะซื้อมาชุดเล็กนะชุดเล็กจะอยู่ที่10ไม้70บาทนะครับจริงๆอ่ะเขามีหลายราคามากนะ15ไม้105บาท ผมรู้สึกว่าชุดเล็กก็คือแบบเยอะมากแล้วเพราะว่าหมูที่เนี่ย ถ้าแบบชุดเล็กก็ตกแบบไม้ละ7บาทเนาะ เพราะว่ามี10ไม้แต่ว่าลักษณะของหมูที่เนี่ยมันเป็นแบบนี้ เห็นไหม มันเป็นแบบเนื้อแบบเขาเรียกนะเป็นเนื้อแบบ เป็นเนื้อเป็นก้อนๆอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบแบนๆเหมือนที่เราเคยกินกันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง อืม อืม ผมว่านี่อร่อยเลยอ่ะ น้ำจิ้มมันไม่ได้หวานมากไม่ได้หวานแล้วก็ถั่วเขาปั่นจนแบบมันละเอียดมันเนียน ตัวหมูสะเต๊ะก็คือแบบ เนื้อมันนุ่ม อืม อันนี้ดีเลยน้ำจิ้มมันไม่ได้หวานนะมันมีความเผ็ดเล็กๆด้วย แต่ผมชอบตรงที่น้ำจิ้มแบบมันเนียนอ่ะถั่วมันปั่นแบบปั่นเนียนมาก อืม ดี เดี๋ยวเรากินหมูสเต๊ะกันเสร็จแล้วก็ตรงนี้มันมีของกินขายเยอะมากซึ่งผมเล็งมาแล้วแหละว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปกินขนมไข่หรือว่าขนมฝรั่งนะที่นี่เรียกขนมฝรั่งแล้วก็ น่าจะต้องกินข้าวเหนียวที่เป็นขนมไทยด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินอะไรกันก่อน นี่ไงข้าวเหนียวสังขยา เอา ข้าวเหนียวสังขยา สองขายเป็นยังไงอะครับ
เป็นห่อก็มีครับ เป็นชุดก็มี
เอาเป็น2ห่อครับผม เอาอันนี้ถุงหนึ่งครับผม
จ้า
อ๋อ20ขอบคุณครับ นี่เราซื้อตัวข้าวเหนียวสังขยามา เดี๋ยวลองมาทานให้ดูแล้วก็ตัวขนมฝรั่งขนมฝรั่งแม่ไนนะ ถ้าคล้ายๆกับของเราก็จะแบบขนมไข่ก็เดี๋ยวมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวลองกินตัวข้าวเหนียวสังขยาเพราะว่าตอนที่พี่เขาทำอ่ะเหมือนเขาเพิ่งคลุกตัวข้าวเหนียวมา ตัวสังขยามันดูเป็นเหมือนพุดดิ้งอ่ะมันดูเด้งๆเดี๋ยวดูกันว่าหน้าตาจริงๆอ่ะ นี่ ดูดิ คือข้าวเหนียวมูนกับสังขยาแม่สมใจนะครับ ชิ้นหนึ่งอ่ะ15 บาทนะ อืม ข้าวเหนียวดี ข้าวเหนียวดีสังขยาดี สังขยาไม่ได้หวานเกิน โอ้ จริงๆตัวข้าวเหนียวเขาอะมันแบบค่อนข้างดีมันมีความฉ่ำมันมีกลิ่นใบเตยเล็กๆด้วยแล้วก็ตัวสังขยาเขาบอกว่าถ้าเกิดสังขยาที่มันใส่แป้งอะก็คือมันจะเป็นรูๆแต่อันเนี้ยเนียนกริบก็แสดงว่าเป็นไข่ผมว่าอันนี้แบบดีอันนี้ดีเลย นี่เป็นขนมไข่ที่คนแบบว่า รีวิวกันเยอะมากขนมฝรั่งแม่ไนนะครับถุงหนึ่ง20 บาทนะครับนี่ได้ประมาณนี้น่าจะประมาณ12 ชิ้นนะครับ นี่ อันนี้มันอาจจะเหมือนแบบเขาทำเอาไว้ในปริมาณที่เยอะมั้ง ก็ต้องบอกเลยว่ามันหอม หอมไม่หวานมากรสชาติดี แต่ว่า ตอนที่เขารีวิวเขาบอกข้างนอกมันจะกรอบมากแต่อันนี้อาจจะเหมือนแบบเขาอาจจะทำไว้นานนิดนึงอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้กรอบขนาดนั้น อ้าวรสชาติดีนะเดี๋ยวผมจะกัดให้ดูข้างใน เหมือนข้างนอกมันจะแบบ เป็นเหมือนแบบ กรอบๆนิดๆแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นแบบนุ่มๆนี่ขนาดกินมาสี่เจ้าก็คืออร่อย อร่อยแทบทุกเจ้าเลยในเขาเรียกนะตลาดย่าน
ท่าน้ำนนท์
ท่าน้ำนนท์รสชาติดีหมดเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปกินอะไรกันต่อเพราะว่าจริงๆใน list ที่ผมดูไว้ผมจะกินอีกหลายร้านมากนะรีวิวแบบรีวิวดีหมดเลยที่เนี่ย เราไปดูกันดีกว่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร้านนนเบเกอรี่นะครับก็คือที่ที่ผมตั้งใจจะมากินก็คือ เอแคร์ของที่นี่นะครับ นี่ แล้วเราก็ได้กินแล้วนะครับ เป็นเอแคร์กล่องละ 20 บาทนะครับ 1 กล่องมี 10 ชิ้น ตกชิ้นละ 2 บาทนะ เอแคร์เขาบอกเขาอยู่ได้แค่ 6 ชั่วโมง ดูไส้ ดูไส้ อร่อยมากอะ เอแคร์คือแบบแป้งข้างนอกมันจะมีความแบบ เหมือนแบบกรอบๆนิดนึง แล้วก็ข้างในคือไส้แบบไส้ทะลักอะ เอแคร์คือดีมาก ดีมาก ดู อันนี้ผมซื้อมารีวิวด้วยเพราะว่า ผมเห็นคนแบบ แย่งกันซื้อ เยอะมาก เป็นขนมปังที่ข้างในเป็นไส้ปูอัดแล้วข้างนอกก็คือห่อด้วยสาหร่าย คนแบบต่อแถวกันซื้อเต็มเลยอ่ะ เห็นไหมข้างในปูอัด มันหวานหวานนะแล้วก็มัน มีเค็มๆหวานหวาน รสชาติแปลกดีอันนี้เด็กน่าจะชอบแน่เลย เอาแตงโมปั่นครับ ระหว่างทางก็เลยซื้อตัวนี่ น้ำแตงโมมากินด้วยเพราะว่า <laughs> อากาศก็คือเริ่มร้อนแล้ว แก้วละ 40 บาทนะครับ น้ำแตงโมปั่น พี่เขาทำแบบ มีที่ใส่ให้แบบน่ารักมาก โอ้ยได้น้ำแตงโมแล้วแบบ ชื่นใจ ก็เมนูที่ผมสั่งมาก็จะเป็นเกาเหลาเนื้อกับข้าวเปล่านะครับ แล้วก็เป็นตัวลูกชิ้นมีทั้งลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นเนื้อ เดี๋ยวเรามาชิมตัวเกาเหลาเนื้อกันดีกว่า ผมว่าตัวเนื้อเขาก็ทำ มันผมว่ามันเปื่อยอยู่นะ แล้วตัว น้ำซุปมันจะมีแบบถ้ารสชาติจะมีความแบบมีออกทางความเค็มนิดนึง ตับเขาลวกดี คนเขาแบบสั่งกันเยอะมากเลยแบบลองสั่งมาบอกลูกชิ้นที่นี่อร่อย อร่อยอ่ะไม้10 บาทเองน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มลูกชิ้นแบบ มีความหวานมีความเค็มมีความเผ็ด ความเปรี้ยวแบบรสน้ำจิ้มครบรสมากอันนี้คือเนื้อ นี่เราเดินมาซื้อขนมปังอะไรนะ85 องศาขนมปังกันนะครับ เอาไส้อะไรดีอ่ะ เอาไส้หมูหยองหนึ่งอันครับ เท่าไหร่ครับ35เอา38 บาทเนาะ ขอบคุณครับ อีกหนึ่งอันที่ผมซื้อมาก็คือขนมปังที่เป็นก้อนเป็นโลฟแบบนี้นะครับ1ก้อน38 บาทร้านชื่อว่าปังปัง85นะครับเอากุยช่าย7 สีกล่องหนึ่งครับ เอากล้วยปิ้งดีกว่า กล้วยปิ้งขายไงครับ เอาไม้หนึ่งครับ ราดเลยครับ35นะคะขอบคุณครับ กล้วยปิ้งนะครับ อันนี้ผมบอกให้คุณป้าเขาช่วย ราดซอสมานี่เห็นนะ ผมว่าเขาไม่ได้ใช้กล้วยดิบนะเขาใช้กล้วยที่ค่อนข้างนิ่มและสุกถ้าเกิดใครที่ชอบกล้วยที่มันแบบว่านิ่มหน่อยแบบสุกหน่อยอ่ะผมว่าน่าจะชอบเลยแหละ กล้วยนิ่ม น้ำจิ้มเขามีความแบบ หอมหอมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ถือว่าดีอยู่ อันนี้ก็เด็ดอยู่เดี๋ยวเราเหลืออีก2อย่างนะที่ยังไม่ได้กินกันก็คือกุยช่ายเดี๋ยวผมกลับไปที่บ้านแล้วเดี๋ยวผมจะไปทานตัวกุยช่ายกับขนมปังอีกทีนึง ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านผมแล้วนะครับยังมีอีก2อย่างที่เราซื้อมาแล้วยังไม่ได้กินเนาะก็มี เป็นตัวนี้ กุยช่าย7สี กล่องนี้กล่องละ35 บาทนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ1กล่องก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือ1กล่อง1กล่องมี12ชิ้นแต่ละไส้น่าจะไม่เหมือนกันไส้เหมือนผักกาดม่วงไส้กุยช่ายไส้หน่อไม้ไส้กุ้งไส้เผือกเขาจะมีกระเทียมมาให้โรยต่างหากกับตัวน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าผมอยากให้ดูว่าแป้งมันจะค่อนข้างบางแล้วแบบ ไส้มันเยอะมากดูผมว่าไม่จิ้มก็อร่อยอันนี้ผมลองชิมแบบไม่จิ้มก่อนนะครับ เฮ้ยรสชาติดีอยู่ เดี๋ยวเราลองจิ้มดูบ้าง นี่ไส้กุ้ง กุ้งเหรอ ไส้กุ้ง ผมว่าตัวไส้เขาทำมารสชาติแบบมันจะมีความแบบติดหวาน ไม่จิ้มก็อร่อยกับ ตัวนี้นะครับ นี่ ปังปัง 85 องศา คนต่อแถวเยอะมาก ผมมาซื้อเป็นไส้หมูหยองมาเพราะเขาบอกไส้หมูหยองอร่อยดูดิ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกอะ แกะดูไส้ให้ดูนะครับ โอ้ โห ดูดิ ไส้คือโคตรเยอะอะ
อันใหญ่
นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นไงนะครับ ตัวขนมปังเขาจะมีความนิ่มอยู่นะครับ แล้วก็ตัวไส้อะก็ที่สำคัญอะคือไส้เยอะแน่นอนแบบโคตรเยอะดีกว่า แล้วก็ ผมมาเลือกไส้หมูหยองเขาก็จะมีความหวานแบบนิดนึง แต่จริงๆอะเขามีหลายไส้มาก แต่ว่า คือมันยากมากที่เราจะซื้อหลายไส้มาลองกินอะไรเงี้ยเขามีไส้แนะนำแบบเป็นแฮมชีสพริกเผาหมูหยองอะไรเงี้ยมันติดในแบบที่เขาแนะนำมาก็เลยลองซื้อมาทานสำหรับ vlog วันนี้ผมก็ได้พาทุกคนไปหาของกินของอร่อย ในย่านท่าน้ำนนท์กันนะครับ อาหารที่นี่คืออร่อย แล้วผมได้กินหลายอย่างมาก ผมได้กินข้าวหมูแดง TW Crispy Pork เนาะผมว่า ร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยแหละ แนะนำว่าถ้าเกิดใครมาอยากสตาร์ทเป็นตัวสตาร์ทให้กินนะ ให้กินข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านนี้ โดยเฉพาะหมูกรอบผมว่าอันนี้เด็ดจริงๆ เดินมากินมาตลอดทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหมูสเต๊ะเจ๊พันได้กินข้าวเหนียวสังขยาแม่สมใจ ได้กินขนมฝรั่งที่เป็นขนมไข่เอแคร์ที่ร้านนนเบเกอรี่นะครับเอแคร์กล่องละ 20 บาท 1 กล่องมี 10 ชิ้น ตกชิ้นละ 2 บาทเท่านั้นนะครับ ผมว่าอันนี้ถือว่าคุ้มเลยแหละ แล้วเราก็ได้ไปกินทั้งแบบ แตงโมปั่น กุยช่ายเจ็ดสี ได้กินขนมปัง 85 องศา แล้วก็ได้มากินตัวเกาเหลาเนื้อ แล้วก็ได้ปิดท้ายด้วยตัว กล้วยปิ้ง เป็น vlog ที่ถือว่าอาหารอร่อยนะ ไปกินมาหลายที่แล้วก็ยังย้ำว่าที่นี่โดยรวมอาหารค่อนข้างอร่อย ให้ทุกคนมากันได้สำหรับ vlog นี้ก็น่าจะเป็น vlog ที่ กินเยอะที่สุดแล้วก็จบลงแล้วนะครับ ใครที่ชอบ vlog นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย